สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ เป็นเหรียญสามรวยนะครับ จะมีตัวหนังสือบอกว่ารวยรวยรวยนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นเหรียญที่อนาคต ไกลนะครับ อนาคตราคาพุ่งแน่นอนนะครับ ทุกเหรียญแล้วครับหลวงพ่อคูณ ช่วงนี้ก็ เก็บสะสมได้เลยนะครับ อนาคตเหรียญหลวงพ่อคูณแพงแน่นอนครับ เพราะว่า ตลาด ฮ่องกงตลาดสิงคโปร์ประเทศจีนนะครับ เขาชอบหลวงพ่อคูณนะครับ นอกจากสมเด็จโตแล้วก็หลวงพ่อคูณนี่แหละที่คนคนต่างชาติเขา หากันอยู่นะครับ แนะนำให้ ทุกท่านเก็บสะสมเลยนะครับ แต่ก็ศึกษานะครับ เพราะว่าหลวงพ่อก็จะมีเหรียญที่เขาทำเลียนแบบออกมาเยอะนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาชี้ตำหนิเหรียญนะครับ เราจะมาแนะนำว่าเหรียญรุ่นไหนเป็นยังไงนะครับมีประวัติยังไงนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญสามรวยนะครับ รวยรวยรวย นะครับ อยู่อยู่เหนือเหนือหัวของหลวงปู่นะครับ จะมีตัวหนังสือว่ารวยรวยรวยนะครับ นะ นี่นะฮะ รวยรวยรวยนะครับ สองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สร้างในวาระเดียวกันนะครับ แต่ว่าดู ดูลักษณะจะแตกต่างก็คือว่าเหรียญ